ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานช่างออสนะครับผมช่างออสนะครับวันนี้ช่างออส
ครับผม
วันนี้มาทำอะไร
มาทำรั้วเทเททับหลังรั้ว
ทำรั้ว หลายวันแล้วนะ
หลายวันแล้วครับ
นะครับมาหลายวันแล้วนะครับแคะแซะแงะก็เออไม่ได้มาถ่ายเลยมา หลายที่นะช่างนะ
ใช่
ตอนนี้นะครับเป็นงานรั้วนะครับผมของช่างออสนะครับก็จะเห็นว่าเอ่อ อันนี้นะครับเป็นช่องนะครับช่องประมาณสามเมตรนะครับก็จะเป็นเอ่อเสาสำเร็จนะครับนี่เสาสำเร็จนะครับเสาเอ่อสั่งสั่งเสามานะครับแล้วก็มาตั้งแล้วก็ทำการก่ออิฐเททับหลังนะครับผมอ่าทับหลังอันนี้ถือว่าใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเอ่อความกว้างของทับหลังเนี่ยใหญ่เท่ากับหน้าเสาเลยนะครับก็นี่นะครับช่างออสนะครับก็กำลังผสมปูนเททับหลังเลยช่างออส
ครับผม
หน้าเสานี่กว้างเท่าไหร่ครับหน้าเสา
หน้าห้า
หน้าห้านะเป็นเสาสำเร็จ
เสาสำเร็จ
อ่าความกว้างความกว้างของทับหลังเนี่ยเท่าไหร่ช่าง
สิบห้า
สิบห้าเซนเท่าหน้าเสานะ
ใช่
หน้าเสานะครับเพราะว่าเอ่ออันนี้นะครับช่างออสเห็นเลยว่าก่ออิฐเบิ้ลนะครับนี่ก่ออิฐเบิ้ลเลยนะครับ เสียบเหล็กไว้ด้วยนะครับเสียบเหล็กไว้ทำการนะครับเชื่อมต่อกับตัวทับหลังตัวนี้นะครับซึ่งเอ่อทำแบบนี้นะครับแข็งแรงมากๆก็นี่นะครับปูนเทช่างออสนะครับก็ ไม่เหลวมากนะครับแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ ก็นี่นะครับปูนนะครับก็จะเป็นเอ่อประมาณว่าไม่เหลวมากนะครับไม่แข็งมากด้วยนะครับก็ยังไงก็ขอสูตรปูนเทหน่อยช่างออส
สาย สายแปดหินแปดครับ
ทรายแปดบุ้งกีหินแปดบุ้งกีนะ
น้ำหกกระแป๋ง
ปูนหนึ่งลูก
ใช่ครับ
น้ำหกกระแป๋งอ่ะบอกยันน้ำเลยนะครับ บอกว่าไหนนะครับ วิธีการเข้าแบบไม่ได้ยากนะครับใช้เหล็กหนีบเลยนะช่างออสนะ
ครับผม
นะครับเทคนิคดีๆช่างออสบอกว่าไม่ได้หวงนะครับ
ใช้เหล็กหนีบหนีบ
ก็ อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วช่างออสยังรับงานกำแพงเพชรอยู่นะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรให้หน่อยช่าง
ศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกครับ
นี่นะครับผมอันนี้น่าจะทำรั้วอย่างเดียวนะช่างที่เนี่ย
ครับผม
ทำรั้วอย่างเดียวก็มานะครับขอให้จ้างก็แล้วกันเอ๊ะ ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละแคะแซะแงะเอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ